แอมป์หลอด integrated ของ Bogen ตัวนี้ส่งมาเช็ค ตัวนี้หลอด power ใช้หลอดเบอร์ลักษณะคล้ายๆเจ็ดห้าเก้าหนึ่งแต่ไม่ใช่นะ อันนี้เจ็ดสามห้าห้านะครับ Bogen ด้วย จะใช้หลอด power สี่หลอด ก็อันนี้สี่ coupling แล้วก็มี pot สำหรับปรับ bias channel ซ้ายและก็ channel ขวาอันนี้ใช้หลอด power หลอด rectify ห้า ยู สี่ หรือ จี แซด สามสี่ ห้า อี อาร์ สี่ อะไรพวกนี้ได้ มีหลอดได ตัวนี้เป็นหลอด input นะครับ เครื่องนี้ก็มีการปรับโทนทุ้มแหลมได้ input selector นี่ปรับโทนทุ้มแหลม อันนี้ก็รอการตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่ง